ทีวี TCL รุ่น 43P725 อาการ มีเสียงไม่มีภาพ ลูกค้าบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เราจะมาแกะฝาดูว่า มีเสียงไม่มีภาพแบ็คไลท์ติดไหมนะเพื่อนนะขันน็อตออกมาแล้วนะเพื่อนนะ ขันน็อตออกมาแล้วนี่ประมาณนี้นะครับเครื่องเพื่อนๆเราจะเสียบปลั๊กดูแล้วก็จะมากดสวิตช์เปิดดูนะเพื่อนๆถ้ามีแสงขึ้น ตามรูร่องหรือพวกนี้เนี่ยนี่อย่างนี้เพื่อนแสดงว่าแบ็คไลท์ติด แบ็คไลท์ติดสาเหตุที่ไม่มีภาพมันเกิดจากอะไร เดี๋ยวจะมาดูกันนะเพื่อนๆนะว่าอะไรเสียนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆเบื้องต้นให้ถอดสายแพรออก ข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกถอด ฝั่งขวามือนี้ออกก่อนนะเพื่อนๆนะ พอเรารู้แล้วว่า แบ็คไลท์ติดแล้วก็ถอดสายแพรข้างใดข้างหนึ่งออกแล้วก็เปิดสวิตช์ดูนะเพื่อนๆนะแล้วก็เสียบสาย HD พอ HD เราลองเสียบดูแล้วนั่นแบ็คไลท์ก็ติดแล้วนะเพื่อนๆนะจะมาดูว่า ตรงช่องที่ก่อนที่มันจะเสียลูกค้าเขาเสียบไว้ไหม ถ้าไม่ตรงเราก็ลองเสียบใหม่ดูนะให้มันมีเสียงแล้วเราถึงจะ มาทดสอบดูภาพนะ ถ้าสมมุติว่าเราถอด สายแพรฝั่งขวาออก ฝั่งซ้ายถ้ามันปกติมันจะมีภาพอยู่ครึ่งจอฝั่งซ้ายนะเพื่อนๆนะอันนี้อยู่ในท่าคว่ำหน้าลงนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวลองสลับ สาย HD ดูก่อนนะไม่รู้ว่ามัน เขาตั้งไว้จุดไหน HD 1 HD 2นะเพื่อนๆเดี๋ยวดูก่อน พอเรามาเสียบ HD ตรงนี้นะเพื่อนๆ1 2ไม่รู้นะมีเสียง
ทำไมรู้ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นด้วยอ่ะ
ขึ้นมานะเพื่อนๆนะแล้วมาดูภาพมันจะเป็นอย่างไร
ก็มันใกล้ที่ทำงานรุจนี่คะ
เดี๋ยวจะดูภาพ
แล้วน้องดาล่ะคะ
ถ้ามันมีภาพอยู่ฝั่ง
พี่รุธไม่ห่วงน้องดาคนนี้แล้วล่ะคะ
พอเราถอดฝั่งขวา สายแพรฝั่งขวาออกนะเราดูด้านหลังเนี่ยนะถ้ามันมีภาพ
ที่อย่างนี้เรียกแทนตัวเองว่าน้องดาเลยนะคะ รุจจะมาหาบ่อยๆนะ
ขึ้นฝั่งซ้าย ก็แสดงว่า
แต่เดี๋ยวพอคุณดาแต่งงานไปก็ไม่ร้องหารุจละมั้ง
ฝั่งขวาจอฝั่งขวาช็อตนะเพื่อนๆช็อตแล้วเราจะทำยังไงมีวิธีแก้นะเพื่อนๆนะ มาดูกันครับมันจะเป็นอย่างที่ว่าไหม
คุณดาเป็นไรหรือเปล่าคะ
มีภาพครึ่งจอจริงๆนะเพื่อนๆนะ
งานยังจัดไม่เสร็จหรอ
มีภาพครึ่งจอจริงๆก็สรุปว่าจอฝั่งขวาเนี่ยฝั่งขวามือนี่
งานอะเรียบร้อยดีค่ะ แต่เจ้าบ่าว
เราอยู่ด้านหลังทีวีนะคว่ำหน้าลง อันนี้ยกหน้าขึ้นหน่อยนึง จะได้มองเห็น
เจ้าบ่าวทำไมเหรอคะ
ฝั่งขวาช็อต
มีอะไรหรือเปล่า
มีแนวทางการ ตรวจซ่อมนะเพื่อนๆนะ
ดาเพิ่งรู้
พอเรารู้แล้วว่า จอฝั่งขวาช็อตนะเพื่อนๆนะแนวทางการตรวจซ่อม ใช้เทปใสนะเพื่อนๆนะ ตัด แล้วก็หนีบประมาณให้มันไปปิดสายแพรเนี่ยให้ได้9 พินนะเพื่อนๆนะ9 พินนะ9 พินก็คือ9ขานะ ฝั่งขวานะที่เคยทำรุ่นนี้นะเพื่อนๆนะ ฝั่งขวาที่เคยทำนะนี่ แปะนี่นะฝั่งขวานะ นี่นะเพื่อนๆนะเห็นไหมเนี่ยมันยังเป็นรอยๆอยู่ใช่ไหม แปะ นับไปเลย9 พินนะเพื่อนๆนะ1 2 3 4 6 7 8 9พอเราแปะเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะ แปะเรียบร้อยก็ใส่เข้าไปเลยนะ ดูไปพร้อมๆกันนะเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นวิชาของช่างนะครับถ้าไม่ใช่ช่างก็ทำยาก ไม่แนะนำนะครับถ้าเป็นช่าง ถึงจะเก่งไม่เก่งก็ทำได้นะครับเพื่อนๆนี่ใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปแล้วเราก็เสียบปลั๊กเลยนะเพื่อนๆนะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะเพื่อนๆนะ มันจะมีภาพไหม รุ่นนี้ที่เคยทำก็แปะประมาณนี้แหละนะเพื่อนๆขาเก้า แล้วก็เปิดสวิตช์ มาดูกันนะเพื่อนๆนะ ถ้า LED ติดนะ นี่ติดแล้วเพื่อนๆเนี่ยแสดงว่าพร้อมที่จะดูภาพไปพร้อมๆกันแล้วนะเพื่อนๆเห็นเนี่ยโอ้เห็นโลโก้แล้วนะเพื่อนๆนะเห็นโลโก้แล้วนะ ต้องรอโลโก้ปุ๊บ โอ้ลูกเล่นเยอะ รอดูภาพภาพจะมาไหม ถ้าภาพมาก็ถือว่าโอเคปิดงานนะเพื่อนๆนะสาย HDMI เสียบรอไว้แล้ว ตามที่เคยทำรุ่นนี้ไม่น่าจะพลาด รอลุ้นไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะ หรือว่าสายหลวมนะยังไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนนะ
รุด
อ้าวมีเสียงแล้วเพื่อนๆนะมีภาพแล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับ
คุณต้องช่วยดาจัดการ
ดา
เห็นไหมครับเพื่อน
ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
ทำได้ค่ะ
ๆเห็นไหมครับเพื่อนๆปิดงานครับ
ดาใส่ทุกอย่างมาหมดแล้วอ่ะ มันไม่ใช่คนดีนะคะรุธ